สมโภชพระคริสตสมภพภาคกลางวัน ยอห์นบทที่1ข้อที่1ถึง18เมื่อแรกเริ่มนั้นพระวจนาทรงดำรงอยู่แล้ว พระวจนาถประทับอยู่กับพระเจ้าและพระวจนาถเป็นพระเจ้า พระองค์ประทับอยู่กับพระเจ้าแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งอาศัยพระวจนาถ ไม่มีสักสิ่งเดียวที่พระเจ้าไม่ทรงสร้างโดยทางพระวจนาถ ชีวิตอยู่ในพระองค์และชีวิตเป็นแสงสว่างสำหรับมนุษย์ แสงสว่างส่องในความมืดและความมืดกลืนแสงสว่างนั้นไม่ได้ พระเจ้าทรงส่งชายผู้หนึ่งมาเขาชื่อยอห์น เขามาในฐานะพยานเพื่อเป็นพยานถึงแสงสว่าง เขาไม่ใช่แสงสว่างแต่เป็นพยานถึงแสงสว่าง แสงสว่างแท้จริงซึ่งส่องสว่างแก่มนุษย์ทุกคนกำลังจะมาสู่โลก พระวจนาถประทับอยู่ในโลกและโลกถูกสร้างโดยอาศัยพระองค์แต่โลกไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมาสู่บ้านเมืองของพระองค์แต่ประชากรของพระองค์ไม่ยอมรับพระองค์ ผู้ใดที่ยอมรับพระองค์คือผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานอำนาจให้ผู้นั้นกลายเป็นบุตรของพระเจ้า เขาไม่ได้เกิดจากสายเลือดไม่ได้เกิดจากความปรารถนาตามธรรมชาติไม่ได้เกิดจากความต้องการของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า พระวจนาถทรงรับธรรมชาติมนุษย์และเสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา เราได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์เป็นพระสิริรุ่งโรจน์ที่ทรงรับจากพระบิดา ในฐานะพระบุตรเพียงพระองค์เดียวเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง ยอห์นเป็นพยานถึงพระองค์และประกาศว่า ผู้ที่มาภายหลังข้าพเจ้าได้นำหน้าข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า จากความไพบูลย์ของพระองค์ เราทุกคนได้รับพระหรรษทานต่อเนื่องกัน เพราะพระเจ้าได้ประทานธรรมบัญญัติผ่านทางโมเสส แต่พระหรรษทานและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยพระบุตรเพียงพระองค์เดียวผู้สถิตอยู่ในพระอุระของพระบิดานั้นได้ทรงเปิดเผยให้เรารู้
พระเจ้าเงียบหาย ความเงียบหายพัดพาสิ่งใกล้ชิดคุ้นเคยออกห่างไกล แปรเปลี่ยนเป็นห้วงอากาศแห่งความว่างเปล่า ไม่มีสิ่งใดบรรจุภายในเว้นไว้เพียงความโดดเดี่ยว ยิ่งกาลเวลายืดยาว ความว่างเปล่ายิ่งกว้างไกล ความโดดเดี่ยวยิ่งทวีคูณ หัวใจที่ขาดหายคนรัก รันทดท้อ ทุกย่างก้าวกลับอ่อนล้าหมดหวัง มนุษย์เคยตำหนิพระเจ้าว่าเงียบหายและห่างไกล ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าหาพระองค์ทั้งวัน แต่พระองค์ไม่ทรงตอบ ข้าพเจ้าร้องหาพระองค์ทั้งคืน แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อาจพบความสุขใจ แต่ตลอดเส้นทางแห่งกาลเวลา พระเจ้าไม่เคยเงียบหาย พระองค์ทรงตรัสในหลายวาระในหลายหนทาง ทรงร้องบอก ทรงกระซิบ แม้ทรงโอบกอดในความเงียบสงบ และในที่สุด พระองค์ทรงตรัสด้วยภาษาใหม่ที่มนุษย์มิอาจคาดคิดหรือคาดเดา พระวาจาที่ทรงตรัสเรื่อยมาทุกกาลสมัยในอดีต บัดนี้ได้กลับกลายเป็นมนุษย์ชื่อเยซู ความเงียบหายของพระเจ้าจึงแตกสลาย ความโดดเดี่ยวของมนุษย์จึงจบสิ้น พระพักตร์ที่เคยถูกปิดบังในอดีต ถูกเปิดเผยในปัจจุบัน ในพระองค์ เกมซ่อนหาถึงจุดอวสาน หัวใจรันทดท้อของมนุษย์พบผ่านความหวัง เพราะพระองค์มิอยู่ห่างไกลหรือห่างเหิน เขามิก้าวเดินโดดเดี่ยวคนเดียว แต่ในพระองค์เยซูแห่งนาซาเรต พระเจ้าทรงประทับอยู่ และเดินเคียงคู่กับมนุษย์ตลอดเส้นทางแห่งกาลเวลา